สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Soccer Manager 2022 ตอนนี้เป็น EP ที่ 17 แล้วนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Nonte Manager Game Channel เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ มาดูการแข่งขัน National League นัดที่ 9 กันเลย แบ็คขวาหายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับ เหลือแบ็คซ้ายนะครับ น่าจะโดนแบนอีกหนึ่งเกม สต็อกพอร์ตเคาน์ตี้นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของวิลสโตน FC เจ้าบ้านมาในแผน 3-5-2 นะครับ ส่วนทีมเยือนมาในแผน 4-3-3 คิกออฟ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับ วิลสโตน FC อยู่ในชุดสีเทานะครับ ส่วนสต็อกพอร์ตเจ้าบ้านอยู่ในชุดสีน้ำเงิน คูเปอร์กระชากบอลขึ้นมาครับ เปิดบอลลูกนี้มาถึงซิเมโอเน่ยิงครับ เข้าไปแล้ว 1-0 จากซิเมโอเน่ วิลสโตน FC นำเจ้าบ้านสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ไปแล้วนะครับ 1-0 by เจียนลูก้า ซิเมโอเน่ ประตูไม่ทำงานเลย พลาเมอร์วางบอลยาวมาให้มาร์เดน เอาบอลลงครับ ล็อกมาลูกนี้จริงเซฟไว้ได้ มองอีกครั้งเซฟไว้ได้ครับ โอ้นายทวารสุดยอดนะครับคราวนี้ super save มาดูคอร์เนอร์ของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ครับ มงสกัดเอาไว้ได้ หมดเวลาครึ่งแรก ทีมเยือนนำอยู่ 1-0 นะครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น คอร์เนอร์ลูกนี้ มงสกัดเอาไว้ได้ครับ นาทีที่ 76 แล้วนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนตัวบ้างแล้ว เอามาสโคออกนะครับ เล่นไม่ดีเลย เฮิร์นส่งต่อให้เฮนรี่ เฮนรี่วางบอลยาวมาถึงซิเมโอเน่ครับยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับ2-0ทีมเยือนออกนำไปแล้วนะครับ เจียนลูก้า ซิเมโอเน่กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งนะครับในเกมนี้ มีโอกาสลุ้นแฮตทริกด้วย ประตูไม่ทำงานอีกแล้วนะครับ ยืนหลับอยู่ หมดเวลาครึ่งหลังครับ ดูเหมือนเกมเยือนจะเล่นได้ดีกว่าเกมเหย้านะครับ Man of the Match เกมนี้นะครับได้ซิเมโอเน่ EP นี้ก็ยาวนานพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ